ผมพันตำรวจตรีเสกสรร ลือเวช สวตสภ.เมืองพัทยา กระเทยที่ถึงที่ทำงานเลย
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงน้องกระเทยคนนี้ขึ้นโรงพักมาหาคุณตำรวจมาทำไม
คิดถึงแฟนจ้ะคิดถึงแฟนจ้ะ
คิดถึงแฟนแล้วมาโรงพักทำไม เอายาบ้ามาให้แล้วจะเจอแฟนน้องได้ยังไง
เขาโดนคดีอะไร
คดียาเสพติด
อ๋อแฟนติดคุกเลยเอายาบ้ามาให้ตำรวจจับเพื่อจะได้ไปอยู่กับแฟนในคุกแล้วน้องมีแฟนกี่คนครับเนี่ย
กี่คนทั้งหมดแฟนเรา มีมีกี่คน
คนนี้คนที่ห้า
ตายละน้องมีแฟนตั้งห้าคนในคุกจะทำแต้มหรือไงเนี่ยน้อง
แล้วรักคนไหนมาก
คนนี้แหละก็รักคนนี้แหละแล้วต้องไปหาคนนี้เนี่ย
อ๋อรักคนนี้มากที่สุดไหนขอดูรูปหน่อยดิหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
นี่รูปใคร
แฟนนี่แหละคนนี้แหละคนนี้
โอ้โหหล่ออย่างกับดาราเกาหลีอะแล้วทำไมถึงรักเขาขนาดนี้ล่ะหนู
ต้องเป็นหิดเป็นอะไรก็ไม่รู้
หนูสกปรกมากเลยอะเฮ้ยไม่ได้ถามเรื่องหิดแต่มันเป็นหิดมันเกี่ยวอะไรกับที่รักเขาเนี่ย
เขาก็รักษาให้อะเขาก็รักษาให้อะ
อ๋อ รักเขาเพราะเขารักษาหิดให้ไอ้ยะโรแมนติกอะนี่มันหิดพิศวาสชัดๆอ๋อความรักมันเกิดจากหิดนี่เองไม่คันแย่เลยจ้ะหนูแล้วแฟนหนูเนี่ยเขาอยากให้หนูเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย
เขาอยากจะให้เราเข้าไปด้วยเหรอ
ไม่อยากหรอก
เขาไม่อยากให้เข้าแล้วเข้าไปทำไม
หนูน่ะสารแหน่เองหนูน่ะสารแหน่เองเข้าไปเอง
นั่นยอมรับซะด้วยเอาสารวัตรมาพอดีเลยผลเป็นไงจะได้อยู่ด้วยกันไหมเนี่ยฟังสารวัตรเขาตอบครับ
ก็คงไปที่เคยอยู่แหละอาจจะแยกไปอยู่ตรงฝ่ายติดแยกกันอยู่แยกกันอยู่
อ้าวงานเข้าแล้วน้องที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยอาจต้องไปอยู่คนละแดนสวยแล้วแต่คิดในแง่ดีอาจได้คนที่หกก็ได้นะจ๊ะขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เขาอยากไปหาแฟนเขาที่อยู่ในคุกหนองปลาไหล ตอนติดคุกอยู่หนองปลาไหลเนี่ย แฟนซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ย รักษาโรคจิตให้ จนหาย ก็เลยมีความรักผูกพันกัน ก็เลยหาวิธีการที่จะเข้าไปในคุกอีกรอบนึงยาบ้ามาสองเม็ดเม็ดละสามร้อยบาท ก็เดินมาให้จับที่ที่โรงพักถ้าเข้าไปในเรือนจำเนี่ยมันจะแยกแดนหรือเปล่านะไม่มั่นใจว่าจะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าเขาก็น่าเสียเงินนะว่าไม่มั่นใจว่าจะได้เจอแฟนหรือเปล่า
ขอขอบคุณพันตำรวจตรีเสกสรรเหนือเวชสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยาเรื่องหิดพิศวาส